นี่อยากให้เพื่อนๆมาอยู่ข้างในตอนนี้มากเลยเพราะว่ามันหอมมากโอ้โหนี่ พูดไปน้ำลายไหลไปฮะไม่ได้โม้นะน้ำลายไหลจริงๆโอ้โห
ไฟไหม้ที่บ้านเรา
ไม่ใช่ไฟไหม้ <laughs> ต้องมาม่าไม่ใช่ไฟไหม้ โอ้โหดู โอ้โห นี่ครับอร่อยแน่นอนโอ้ดู โอ้ดูเพื่อนๆดู
จะเข้าตา มินิน Finfer
สวัสดีครับเพื่อนๆมินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่มินินเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ นี่มินินจะมาทำอะไรครับมินิน
รีวิว มาม่าต้ม
อะไรคืออะไร
ถ้วย
นี่ครับเพื่อนๆมินินเขาจะมารีวิวมาม่า ถ้วยร้อนครับนี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวมินินจะมา ทำให้ดูนะว่ามันทำยังไงแล้วกินอร่อยหรือเปล่านะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมินิด้วยนะคะจะมีเรื่องสนุกให้ด้วยนะคะไป
โอ้โหเก่งมากฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องมินิน
มินินฟิน
Finfer ด้วยนะครับเดี๋ยวมินินเขาจะพามาดูนะครับว่ามาม่าถ้วยร้อนเป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่ครับเพื่อนๆนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะโอ้โหนี่ถ้วยใหญ่มากโอ้โหมินินนี่
Wow.
โอ้โหมาม่าถ้วยร้อนนี่เราแกะมาดูแล้วนะครับเดี๋ยว
โอมาละกอด
อะไร
โอมาละกอด
ไม่ใช่โอ้ my god โอ้ my god นะ
โอมาละกอด
มินินเปิดเพื่อนๆดูหน่อยครับนี่เปิดฝามา
1 2 3 ปั๊บ
นี่เป็นแบบชาบูนะครับนี่มีชาบูน้ำดำนะชั้นแรกเป็นมาม่านะครับ
เปิดเลยหิวเลยหิวแล้ว
มินินหยิบชั้นนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆดูหน่อยครับค่อยๆหยิบออกมานี่
Wow.
ข้างในเป็นห่อไว้สำหรับทำให้เกิดความร้อนนะครับมีผักสาหร่ายด้วยนะ นี่ครับอยู่ข้างใต้นะครับ
เห็นไหม
มินินกินได้ไหมมินินชอบกินไหมมาม่า
Okay.
ไม่เคยกิน
ยังไม่เคยกินเหรอ นี่เป็นครั้งแรกนะเดี๋ยวมินินจะลองกินให้ดูนะครับโอ้โหดูหอมเลยใช่ไหมโอ้โหดูชื่นใจชื่นใจเริ่มขั้นตอนแรกครับเราจะแกะซองนี้นะครับเป็นซองทำความร้อนนะครับ ลงไปนะเป็นถุงความร้อนนั่นเองนี่เพื่อนๆนี่ ข้างในจะมีถุงความร้อนนะครับ เดี๋ยวใส่ลงไปนี่ตรงนี้ต้องอย่าให้เด็กมาจับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดอันตรายนะเราก็ต้องใส่ลงไปแบบนี้นะครับ
เธอ ฉันต้องไปอยู่ไกลๆก่อน
<laughs> มินินบอกวิ่งหนีไปก่อนนะครับนี่ต่อไปก็เทน้ำลงไปนะครับ ตามขีดของเขาที่เขาบอกนะครับ มินินถอยมาระวังมันร้อนนะ นี่
It's so hot.
เราก็เทน้ำลงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูครับว่ามัน เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมันจะปุก
อุ้ยนี่เพื่อนๆนี่มันทำปฏิกิริยาแล้วมันทำปฏิกิริยาแล้วโอ้โหโอ้โห นี่ครับ มันร้อนแล้วมันร้อนแล้ว
ช่วยด้วยครับไฟไหม้ที่บ้านนี้ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไฟไม่ไหม้
เหม็นมากจังเลย
ไม่ใช่เหม็นมันเป็นควันนี่ครับแล้วก็เอามาม่าเทใส่ไปแบบนี้นะครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ได้ยินเสียงปุดๆไหมครับนี่เราเทน้ำนี่ เป็นชาบูน้ำดำนะครับนี่เราเทชาบูลงไป
จะได้ผลเหรอพ่อ
นี่ไงลองมาดูสินี่มันกำลังเดือดเห็นไหม โอ้โหมีเดนดีใจใหญ่ครับโอ้เพื่อนๆนี่มัน นี่ความไอความร้อนมันออกมาเลยครับโอ้นี่ได้ยินเสียงเปล่าเพื่อนๆนี่ โอ้นี่กำลังเดือดนี่ปิดฝาก่อนปิดฝาก่อน นี่ครับปิดฝานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะร้อนจริงเปล่าอุ้ยนี่เพื่อนๆอุ้ยร้อนร้อนจริงมินินลองจับดูตรงเนี้ย จับดู เป็นไงร้อนไหมร้อนไหม ร้อนของจริงนะให้ฟังเสียงใกล้ๆนะครับ
ไฟไหม้ที่บ้านเรา
ไม่ใช่ไฟไหม้ <laughs> ต้มมาม่าไม่ใช่ไฟไหม้ โอ้มินินนี่ได้ยินเสียงมันกำลังเดือดป่ะน้ำกำลังเดือดป่ะ
งั้นเราไปกันเถอะ
ไปไหนจะไปไหนเรารอกินสิเดี๋ยวมันเสร็จแล้วเรากินกัน นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอแอบดูนะแอบดูนะว่าเป็นไงมั่ง โอ้ยนี่กำลังเดือดกำลังเดือดเฮ้ยเราลืมใส่น้ำหรือเปล่าพี่นิน นะหรือเปล่าเดี๋ยว นี่ครับเพื่อนๆระหว่างมันกำลังเดือดนี่เราใส่น้ำลงไปนะ
Okay.
นี่ผสมกับน้ำชาบูดำเมื่อกี้นะครับ เราก็ปิดฝานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงโอ้ยกลิ่นหอมนะมินินบอกกลิ่นหอมมากไหนมินินจะมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมครับตื่นเต้นเหรอ
ดีใจ
ดีใจนะจะได้กินมาม่านะโอ้ดูเพื่อนๆดูเด็กดีใจโอ้โหดู
ได้กิน แอบดูกันเถอะ
ไม่ต้องแอบดูเนี่ยเปิดค่อยๆเปิดดูค่อยๆเปิดดู เดี๋ยวร้อนมันเดือดก่อนไหม โอ้นี่เพื่อนๆด้วยโอ้นี่กำลังเดือดกำลังเดือดโอ้ยนี่ร้อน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 โอ้ยมันร้อนได้ไงอ่ะมันร้อนได้ไงอ่ะ
พ่อครับตรงนี้ร้อนด้วย ตรงนี้ร้อน
อะไรนะมันวิ่งจนเหงื่อออกแล้วไม่เน่นอ่ะฮะนวัตกรรมใหม่นะครับเป็น ถ้วยร้อนครับนี่เป็นรส ชาบูน้ำดำนั่นเองโอ้โหนี่กลิ่นหอมมาก
อ่ะแบ่งพิซซ่า
อะไรพี่มินินพิซซ่ามากินได้ไงไม่ได้ นี่ครับเพื่อนๆมันร้อนจริงนะเนี่ยโอ้โหนี่ควันออกนี่เอาอันนี้มาบังให้ดูนะเนี่ยโอ้โหดูควันเพื่อนๆดูควันนี่เห็นชัด โอ้โหดูควัน โอ้มินินไอเลยเหรอโอ้โหสำลักควันสำลักควัน นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะไหนขอลุ้นหน่อยนะครับ อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนอุ้ยนี่กำลังเดือด โอ้ยเพื่อนๆนี่ควันเนี่ยควันโอ้โหพวยพุ่งควันพวยพุ่งร้อนจริงร้อนจริง
ขอแอลกอฮอล์หน่อยนะ
<laughs> แอลกอฮอล์ทำไรฮะ
ก็เอามาให้อันนี้มันไฟไหม้
อ๋อไม่ใช่กิน ไอ้โป๊แตกต้องใช้แอลกอฮอล์จุด
ถ้าไปใส่ใน
นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองเปิดมาคนโอ้โหนู่นโอ้โหนี่ดูเพื่อนๆดูโอ้โหละอองละอองนี่ไอ้น้ำ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหหอมหอมมากมินินหอมไหม หอมเปล่า โอ้โหดู โอ้โหนี่ชาบูน้ำดำนะครับ นี่ของโปรดเลยนะของโปรดมินินเลยนะ นี่ เราต้องคนหน่อยนะครับ
มาม่าชาโคหรือเปล่า
ไม่ใช่มาม่าชาโคมาม่าชาโคมันต้องเส้นสีดำนะฮะ
พ่อดูพ่อครับ
นี่ครับโอ้โหกำลังเดือดโอ้นี่มีผักด้วยนะ โอ้ดู นี่อยากให้เพื่อนๆมาอยู่ ข้างในตอนนี้มากเลยเพราะว่ามันหอมมากโอ้โหนี่ พูดไปน้ำลายไหลไปฮะไม่ได้โม้นะน้ำลายไหลจริงๆโอ้โห โอ้โหอยากกินแล้วเดี๋ยวปิดฝานะขออีกหน่อยนะเดี๋ยวดูไหนมินินทำท่าหิวยังไงนะ ให้เพื่อนดูสิ โอ้ดูหิวหิวโอ้ยดูโอ้โหดูเด็กตาลอยนะหิว โอ้โหดูเลียปากอีกแล้วเพื่อนๆนี่เลียปากนี่คือหิวแน่นอนโอ้ยกลิ่นหอมน่ากินนะครับโอ้โห ไม่รู้จะบรรยายไงเลยครับเพื่อนๆแบบว่ากลิ่นมันหอมมากเนี่ยตอนนี้เปิดมาดูนะ กลิ่นหอมมากแบบ
มันจะสุกแล้ว
นี่พูดไปน้ำลายไหลไปนะเนี่ยอยากให้เพื่อนๆมาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยโอ้โหดู โอ้โห
ดู
โหเนี่ยสุกแล้วไม่เนี่ยอุ้ยร้อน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 อุ้ยเมื่อกี้โดนขอบถ้วยร้อนร้อนร้อนโอ้โหดู อยากเพื่อนๆมาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ โอ้โหดู ได้ทีแล้วได้ทีแล้วเดี๋ยวเรามา ชิมให้ดูนะครับว่าอร่อยขนาดไหน โอ้โหร้อน โอ้ยอร่อยมาก
ดาวจูส
อร่อยนะครับเพื่อนๆแบบ เหมือนกินมาม่าชาบูน้ำดำงั้นเลยแล้วแต่มันดีตรงที่ว่า เราอะถ้าดึกๆหิวขึ้นมาเนี้ยเรามีน้ำเปล่าขวดเดียวเราก็กินได้แล้ว โดยไม่ต้องแบบลงไปต้มมาม่าให้เปลืองแก๊สนะ สะดวกนะครับสำหรับใครที่อยู่ตามหอหรืออพาร์ตเมนต์ต่างๆที่เขาห้ามทำอาหารนะครับ มาม่าถ้วยนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆไม่ชิมให้ดูนะครับ เป็นไงเป็นไง โอ้โหกินได้ด้วยโอ้โหอร่อยนะ โอ้โห โอ้ยอร่อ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 ย ดูโอ้โหนี่ โอ้โห โอ้โหดูดู โอ้โห นี่ครับอร่อยแน่นอนโอ้ดู โอ้ดูเพื่อนๆดู
จะเข้าตา
เอาเข้าตาไม่ใช่ไอ้เข้าปากสิ เอาลองไว้นี่โอ้โหไป เอามาจากไหนเอาจากโอ้โหดูเพื่อนๆดูไม่นิ่งกินนะอร่อยมากโอ้โหมีความสุข นี่ครับนี่มาม่าจะ แปะบนหัวอยู่แล้วครับโอ้โหนี่อร่อยจริงใช่ไหมอร่อยจริงเนี่ยดูมินินกิน โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อร่อยอร่อยอร่อย โอ้โหนี่ แสดงว่าอร่อยจริงนะครับ โอ้โหดูเป็นโอ้โหร้อนร้อนร้อนระวังระวังเฮ้ย ตักบนบนตักบนบนตักบนบนหน่อย เพื่อนๆดูหน้าตาเด็กอร่อยนะโอ้โหนี่อร่อยจริงครับ สุดยอดใช่ไหมเนนนะ มันมี3รสนะเพื่อนๆมีรู้สึกว่าจะมี รสหม่าล่านะชาบูน้ำดำแบบถ้วยนี้แล้วก็มีแจ่วฮ้อน เดี๋ยวไว้มินินมารีวิวอีก2รสให้ดูนะครับเพื่อนๆวันนี้มินินมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Minin Finfer ด้วยนะครับวันนี้มินินขอตัวไปนอนก่อนนะครับ บ๊ายบาย
สมอง
โอ้โหเต้นเต้นเต้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเด็กดีใจ
มินินฟินเฟอร์